โล่งๆเลยเนี่ย
ได้ได้
Watch out!
ได้
ไอ้ตัวขับรถดิ
ทุกคนครับเดี๋ยวจบเกมนี้ลง
โคตรเจ็บเลย
stream แล้วนะ น็อกหนึ่งพี่เต้มา อุ้ยเฮียรู้จักระเบิด
Let's go Let's go Let's go บิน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 แมน ตรงไหนวะผมลืมแล้ว
เนินเนินมาฟ้ามาฟ้า
ทุกคนต้องทำ
Watch out!
ผมเน็ตนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่ชี้ให้
เน็ตไปไกลเด้
ถือปืนฮะ อุ้ยไกล
เนี่ยไล่ไม่ให้ไม่ให้มันอยู่หน้าเนินอ่ะ
มันอยู่เนินเนินไกลต้องปานี่มันอยู่เนินนู้นเนินเนิน
ไปไหนแล้ววะ
Watch out!
หน้านี้
อ๋อ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยเชี่ยเน็ตมา
โอเคตึกเน็ตวะ
เชี่ยเน็ตวิกฤตว่ะไม่น็อกสักตัวเลย
ขวามีขวาทางขวามีตรงรถ
เอาซ้าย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 
ผมไปไล่ให้
พี่พี่ตบซ้าย
แล้วทางขวาคนเดียวนะ
ไอ้เหี้ยเหยียบไฟเฉยลกลก วิ่งหนีไปโดนไฟหมด
หมดยัง
หมดแล้ว
แล้วหมดแล้ว
เลิกลากเลิกลาก
ใช่ คุณแอดน้องไม่
นี่เชี่ยเน็ตไม่โดนไปเลยวะ
ขอบคุณครับเราที่เจ็ดดวงนะจากคลิปนะ
โอ้เขาเซ็ตเก็บของเยอะจัง
อยู่ไม่ไหวเลย โอ้ยมาหน่อยดิ
<coughs> เจอไหมครับพี่พี่จันติมา นี่กดได้ที่นี่ลิงก์นี้เลยก็ได้ครับ เมื่อคืนน้อยล่าโลแกนเพิ่มแบบเลยเหรอเอ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
มีพี่เต้อ่ะรู้พี่เต้อ่ะตัวดีเลย เมื่อวานอ่ะ
เอารถนี้ปะรถเราน้ำมันไม่มีอ่ะ
ได้ได้
ขับหน่อยปั๊มยาน้ำหน่อย
ครับหน่อยปั๊มยาน้ำหน่อย
ทำหน่อยปั๊มน้ำมันหน่อย
สวัสดีทุกคนนะครับ
<laughs>
นะครับ
ไอดีใหม่แล้วครับเหรอไอดีพี่ครับ เราไม่ได้ก็จะเอา
แอดห้าภัยแต่บางคนไม่อ่าน
เอาด้วย อายองครับ อายองครับน้องโยก
อะไรวะ
เฮ้ยลืมเก็บแฟร์เราเลยว่ะลูกนึงอ่ะ
วันนี้คุณ
โอ้โห ปล่อยไป
คุณรังแกผมเงียบไปเลย
โอ้โห
ทำไมวะใครทะเลาะกัน ให้อภัยหมดแหละมาเลย
โลแกนกำหมัดจะบอกเลย <laughs> พี่ดู stream มันอยู่เหรอ
แล้วแกมัน stream เหรอ
stream ในทวิตอ่ะเอ้ยไม่ใช่ดิในนิโม่อ่ะ
โอ้จบแล้ว ให้บ้าง
ผมอยากเห็นแบบ moment ตอนนั้นอ่ะว่ามันเป็นไง
ข้างหน้ามีรถจนบ้าน
คือแบบมันขับหนีเราก็แบบตามสุดอ่ะ ขับไปโดนอีกที่หนึ่งยิงตาย
ใช่เหรอ
<laughs> เออหนีเขา
เฮ้ยมี
เฮ้ยหมีหมีหมี
โพ เดินเลยพี่เต้ขึ้นเลย
ห้องนี้เลย ห้องนี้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 
Watch out!
อ้าวเพื่อน
มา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 
ปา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 ปัง
โป้งป้าง
ตัวเดียวเหรอ
เย้เพื่อนมันอาจจะอยู่ในนะ ไอ้รถเราดูขับรถดิ ขับรถ
เพจัด
ก็เราลำจะระเบิด
อะไรเนี่ย
เลย
แล้ว ทำเป็นบังเกอร์ไงไม่รู้จักเหรอ How to ทำบังเกอร์แล้วก็บา
มารถมันโคตรดีเลย
อ๋อยรักรักนายขนาดไหนเหรอโอ้
เอ๊ะ พี่รักนะแอบ
รักเหมือนพี่ชายเลยครับรักนายอะใช่ไหม
ตอนไหน
คนร้องตอนแหล
อะไรนี่เขาเหม็น ไม่เกี่ยวกับมึง
ไปไปไปพี่ชาย
ไปดับไปดับ
ไหนอะ
ข้างหน้าข้างหน้าเลย ประมาณ มาฟ้า
ไอ้น้อยจบเกมหน้าเดี๋ยวพี่บอมมาเล่นนะเดี๋ยวพี่ไปก่อน
ได้
กูละนี่หน่อยเดี๋ยวมา เฮ้ยบ้านหน้าวะน้อยบ้านหน้ามี
Watch out!
โอ้ยเหี้ยแหวะเอ็ดเอาไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยว่าเอาคูณแปดผมไป
อะไร ขอให้โวยวายเหอะ
ไม่มันหายไงตอนแรก
มันหาย
มึงก็ตั้งที่พื้นไง เนี่ยเชื่อนะ
มันขับออกมาแล้วมันขับ
ไหนอะ
เริ่มเชื่อพี่ละ
มันจะขับรถออกแล้ว
อยู่ไหนอะ
ไม่ขับรถออกแล้วจอดดิจอดเนินดิจอดเนินดิ
นี่เหรอ
จอดเลยนี่มันไปไหนวะ
นั่นไงโอ้มันไม่มันไม่ออกแล้ว
ไป
น้องหมดแล้วน้องหมดแล้วน้องสามแล้วไปเลย
โอเคพี่ชายไปแล้วอยู่ในว่าข้างบ้านข้างบ้านอยู่ข้าง
อีกตัวนึงเจ็บอีกตัวนึงเจ็บ
สองตัว อยู่บ้านขวา เอ้า โลก โลกเฉย
โดดมาทำไมวะ
ไอ้มันโลก <laughs> เจอไฟผมไล่ที่ไฟโลกเลย
นอนไม่โดดด้วยเอดับ
ดิวไม่ตอบครับเออ
เขายิงยังไงให้นิ่งวะ ข้างในมันยิง fix scope ยังไงวะ กับพีคแล้วยิงอ่ะ
เดี๋ยวผมทำให้ดูไปไปไป
ต้องเร็วอ่ะ
โคตรเท่อะแต่ละคนเขายิงกันอะ เนียนเนียนอะไรวะ วันนี้คุณแอดได้ดาวจากผม
ทางที่ไหนอ้อห้องเราเอา
เห็นคนหนึ่ง เห็นคนหนึ่งใน TikTok อ่ะมันมันเล่นมันเล่นไอ้เนี่ยเล่น
ห้ามโลกเกินเอ้ย ขับเองไม่ได้นะดิ
เอ พี เอ พี พี ใน ที พี พี อ่ะไปเล่นเล่นเกิด เอ พีพีในในโหมดเอพี
เขาไอ้แก้วเคยหน่อยเขาวันแล้วเอ้ยหลังรถมา
อ๋อไอที่เขาบอกว่า
หลังรถมา
เอฟ พี พี มันเล่นง่ายกว่าปะ
เฮ้ย บ้านเก่าเรามานะ
ถ้ามึงไม่จอดล่ะ
อืม
ไม่ก็หลบเนินก่อนดิ
อ้าว
ไม่ไม่เข้าบ้านกลับไปล่ะ
อยากจะยิงเส้นไหน <laughs> มันอยากเล่นเส้นไหน โอ้ยมีคนจอดรถมา
ไปไปไป
แป๊บแป๊บแป๊บแบตหมดฮัลโหล
<laughs> นึกว่าจะไม่ไปเห็นไม่ขึ้น
แบตโทรศัพท์จะหมดอ่ะเธอไป
เมื่อกี้มันยิงเราตรงไหนวะเข่าปะ
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่หลุมหลุมอุกกาบาตหลุมอุกกาบาต มาฟ้ามาฟ้า
ไหนวะ อ๋อ
เอาบักจังอ่ะไอ้เหี้ยโผล่มาโคตรเยอะเลย
เจอละเจอละ
ไปพี่เต้เราไปตับคนให้น้อยล็อก
ไปดิมันเดี๋ยว ไปด้วยไปด้วย
มีตัวเดียวอ่ะ
อ้าวไม่ล็อกเหรอ
อ่ะแล้วไม่ยิงซะหน่อยอ่ะ
เอ๊ะดับโคตรสวยเลยว่ะน้อย
นี่ รอยิงอยู่ยิงในรถเนี่ยแหละ
สวยจัดอะ
โก้อะ
ว่าเป็นฟีดที่สวยสุดแล้วไอ้ดับ ฟีดฟีดอันเนี้ยชอบสีฟ้าน้ำเงินไปไหนแล้ววะ
เอาไปไหนแล้ววะ ขึ้นบนปะ
หาย เฮ้ยด้านบนด้านหน้าด้านหน้าด้านบน
เรียบร้อยตัวเดียว
ไม่ได้ยินกันหรอพี่ มันอึกมา
ไป
ไป ทุกคนแต่จบเกมนี้นะโลกสตรีมนะนะ
ทำไมไม่รัดรีบไปจังวะ ผมอุตส่าห์มา
มีธุระไง
มาปุ๊บไปปั๊บเลยอะไรอ่ะ
สองชั่วโมงแล้วรอมึงสองชั่วโมงอ่ะ
หรอ เพราะคนมันเพิ่งตื่นนะ
แล้วทำไมตื่นตื่นสายล่ะ
ก็พี่ไม่โทรมาปลุกอ่ะ
อ้าว
ปกติพี่โทรมาปลุกปะ
นี่ผิดที่กูใช่ไหม
ปกติพี่โทรมาปลุกไหม
ไม่ไงก็คิดว่าแบบไม่อยากไปรบกวนไงเดี๋ยวรบกวนเขาอีก
อืม เออดิ
อ่าที่หลังโทรได้ใช่ไหม
โทรได้ปกติพี่ก็โทรมาปลุกผมไม่ใช่เหรอ
อ่า
ไปไอ้บ้านเนี่ยรถจอดรถดอมเนี่ย
ไหน
เฮ้ยขวาขวา ฟัง
ควาย
แขว
ฟัง
แขว อยู่แขว
ทำไมไหนวะ เอ้ยมันนอนอยู่หลังคาเหรอวะ นอน
อันนี้อันนี้ไม่ใช่หลังคานะอันนี้บ้านพี่
ใช่ใช่ใช่ข้างบน อยู่ข้างบน ตายเลย
เฮ้ยมอไซค์มาน้อยตรงนี้ ไอ้ดับน้อยไอ้ดับจัดดิ
โอเค ไหนวะ อุ้ยเฮียกอซิลล่า
อยู่ใต้เนิน
มองไม่เห็นอะในบ้านหมดยังอะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว น็อกน็อกน็อก มันขับมอไซค์มาคนเดียวอ่ะ
เฮีย
น้อยน้อยตรงนี้ตรงนี้
นู่นเพื่อนมานู่นไอ้น้อยยิงดิโล่งๆเลยน่ะ
ได้ได้ ได้
สวยว่ะคิวฟีดแม่งโคตรเท่เลยอ่ะ
ไม่ได้ครับ หมดแล้วเหรอวะ มันขึ้นไปไงวะบนใน
หมดแล้ว
บนไหนมาอยู่บนไหน
เนี่ยบนเนี้ย เนี่ย
มันอยู่บนนั้น
ผมเอาดาว
ขึ้นยังไง
มันให้แอดครับ
นี่ไงกระโดดจากนี่ไงไม่ถึงเหรัอถึงป่าวะ
ขอบคุณคร บดาวสามสิบดวงจากจากพี่มัดนะเอ้ยจากน้องมัดดิเออขอโทษเดี๋ยวเรียกผิดอีก เพราะตอนก็นอนเช้า
วันนี้จัดห้าพันอีกอ่ะจัดไปครับ ผมขอละกันรายการเนี้ย
ได้เลย แต่เสียดายวันแรกว่ะน้อง
เออแต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบ่งแบ่งแบ่ง แบ่งปัน
เนี่ย ขึ้นได้ละ
ไปน้อยนี่รถพี่เนี่ยมาเร็ว
ไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน เออสามอ่ะเดี๋ยวไปหาให้ เธอชอบมีคนอะอะไรอนาคตไหมถ้าชอบ ตัดเราออกไปได้เลยนะเพราะเรามีอนาคตได้เย็ดเค
<laughs>
มาดิเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่หนิงนะดาวยี่สิบดวงนะ
อุ้ยเฮีย
อ้าวแพ้ไอ้น้องสี่อ่ะเอดับอ่ะโอ้
เอ้าตรงไหน
ไม่ไม่ผมโดนไหนไม่รู้อ่ะ
เอดับไอ้น้องสี่
แต่ผมเห็นสองตัวอยู่ตรงรถเนี้ย
หน้ากูเนี่ยไอ้น้อยโดนไหนไม่รู้ โอ้ไอ้เฮียแล้วบอกไม่รู้
อุ้ย
ไม่รู้ผมโดนผมยิงขวาอยู่
<laughs>
ผมไม่เห็นอีกตัวหนึ่งเออขวาสองตัว
ใช่เหรอ นิ่งอยู่นี่เลย
ขับรถแล้วเห็นวะขวา
มาแล้วมันไปทิ่มแล้วมันไปทิ่มมันไปทิ่ม
สองตัวนะ
ไม่ทิ่มว่ะมันมันเล่นเรือนี้ตรงนี้ตรงนั้นสองตัวตรงนี้ครบแล้ว
อ๋อคุณตี้
ใช่
ศพพี่ตัวหนึ่ง
กันเหรอ
ที่เดียวกัน
ตีเดียวกันตีเดียวกัน
สองเม็ดแล้วน้อย
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะสองเม็ด
ไอ้น้อยยิงไม่โดน ถ้าน้อยยิงไอ้ดาบโดนไอ้ล่วงแล้ว
เฮ้ยมันติดอะไรวะ โอ้โหเฉียวหัว ไปชุบเพื่อนสิไปพบเพื่อนสิ
เพื่อนมันนอกไหนทางซ้ายเหรอ
ทางขวา
ขวามีสองตัวซ้ายมีตัวหนึ่ง
โอ้ยข้ามไปดึงแล้ว ศึกสไนอ่ะ โคตรตึงโคตรตึง รัตนายโยปี
แป๊บนึง มีชีพ
แต่ผมขึ้นหลังคานะ
เพื่อตำแหน่งใช่มันต้องเสียสละ
ได้
มันต้องเสียสละไง
น็อกหนึ่ง
เอ๊ะดับสวยมากเลยนะน้อย
ไปเอาตัวขับรถดิ
ทุกคนครับเดี๋ยวจบเกมนี้ลง
โคตรเจ็บเลย
stream แล้วนะ
ตัวไกลอยู่ไหนวะ
แล้วก็อยู่หลังรถรถไถรถไถรถไถ
น่ะตรงรถพี่อ่ะ
Watch out!
แถวหลังเออแถวหลังรถไถอ่ะ น่ะเมื่อกี้น่ะน้อยเมื่อกี้น่ะเมื่อกี้เลย ตรงเมื่อกี้เลย รถไถคันใกล้เนี่ยเออตรงนั้นแหละ ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย วิ่งไปแล้ว
ใช่เหรอ
เออมึงไม่เห็นได้ไงวะมันอยู่ในสโคปมึงเลยนะ
ไม่เห็นมันสโมก
อ๋อ
อยู่ไหนวะ
น้อยน้อยเดี๋ยวพี่บอกเดี๋ยวพี่บอกเออตรงนั้นแหละมึงส่องไปที่รถวิ่งอยู่ปลายทางโมกขวา
อ๋ออยู่ขวา
วิ่งขวาวิ่งขวาวิ่งขวา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงขึ้นมึงขึ้นเนี่ยมึงขึ้นกล่อง
เนี่ย อ่ะเห็นแล้ว
นั่นอะ
อุ้ยหืม
ขวามันพลิกขวาแน่น้อยช็อตเนี้ย
นี่ไงหัวแดนหัวแดนน่ะ
ไม่ไง ใครใครคูเบต้า ทุกคนครับเดี๋ยวเราลง stream ก่อนนะ นะ
พันธสัญญาอยู่จะต่อสัญญาวันที่หนึ่งกรกฎาคมโอเคครับน้องพี่จะรอ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ